เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา สอง บาท หรือที่หลายคนนิยมเรียกกันว่าเหรียญสองบาทที่ระลึก เป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสีขาว ผลิตออกมาทั้งหมด สี่สิบเอ็ด วาระนะครับ วาระที่หนึ่งจะมีขนาดใหญ่ที่สุด เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ส่วนวาระที่สองถึงวาระที่ สี่สิบเอ็ด มีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ ยี่สิบสอง มิลลิเมตร และวาระไหนเป็นที่นิยมที่สุด และมีราคาแพงที่สุด ไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่าน มาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาจัด ห้า อันดับเหรียญ สอง บาทที่ระลึกที่มีราคาแพงที่สุดในสมัยรัชกาลที่ เก้า กันนะครับ ราคาของเหรียญนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนการผลิตทั้งหมดนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆดูคลิปให้จบนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเก็บสะสมเหรียญให้กับเพื่อนๆนักสะสมทุกคนด้วยนะครับ สำหรับเหรียญสองบาทที่ระลึกวาระแรกในสมัยรัชกาลที่ เก้า ที่เป็นเหรียญสองบาทนะครับ ผลิตขึ้นในปีแรกคือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ เป็นวาระแรกและผลิตขึ้นเป็นวาระสุดท้ายในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ มีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด วาระนะครับ ปัจจุบันเหรียญสองบาททั้ง สี่สิบเอ็ด วาระจะเป็นเหรียญกษาปณ์ ชนิดหนึ่งที่มีนิยมการเก็บสะสมกันมากเหมือนกันนะครับ เนื่องจาก มีจำนวนการผลิตที่สูงและราคาก็ไม่สูงมากนักนะครับ และที่สำคัญเหรียญที่ระลึกชนิดราคา สอง บาท ก็ไม่ได้มีการประกาศออกมาใช้เพิ่มเติมตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ด้วยเหตุผลนี้เองจึงทำให้เหรียญที่ระลึกชนิดราคา สอง บาท มีเพียงแค่ สี่สิบเอ็ด วาระ ซึ่งแตกต่างจากเหรียญที่ระลึกชนิดราคาอื่นที่มีการผลิตและมีวาระที่มากกว่า นะครับ มาเริ่มจัดอันดับกันเลยดีกว่านะครับ อันดับที่ห้า เป็นเหรียญพระราชพิธีมหามงคลพระชนมพรรษาครบ หกสิบ พรรษาของรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญวาระที่แปด ครบวาระเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ เป็นเหรียญสองบาทที่ระลึกที่มีจำนวนการผลิตมากที่สุด และมีราคาสูงกว่าเมื่อเทียบกับการผลิตของเหรียญสองบาทและวาระอื่นนะครับ เหรียญนี้มีจำนวนการผลิตที่สูงถึง สิบ ล้านเหรียญเลยนะครับ ซึ่งเหรียญวาระอื่นๆจะมีจำนวนการผลิต เพียงแค่ หนึ่ง ล้านถึง สาม ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ปัจจุบันมีราคาประเมินสำหรับสภาพเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้เหรียญสวยๆตามหนังสือคู่มืออยู่ที่เหรียญละ สี่สิบ บาทนะครับ และมีราคาซื้อขายสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้ตามเว็บตามเพจอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะครับ อันดับที่สี่เป็นเหรียญสองบาทที่ระลึกสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ทรงสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกวาระแรกของเหรียญที่ระลึกชนิดราคา สอง บาทด้วยนะครับ ที่มีขนาดใหญ่กว่าเหรียญวาระอื่นๆก็คือมีขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ในขณะที่เหรียญวาระอื่น วาระที่ สองถึงสี่สิบเอ็ด มีขนาดเพียงแค่ ยี่สิบสอง มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ เหรียญนี้มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ ห้า ล้านเหรียญนะครับ และมีราคาตามคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับ อันดับที่สาม อันดับที่สามเป็นเหรียญปีต้นไม้แห่งชาตินะครับ เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นเหรียญวาระที่สามนะครับ เป็นเหรียญที่จัดขึ้นเป็นเหรียญที่ระลึกในวาระงานปีต้นไม้แห่งชาตินะครับ ซึ่งมีการจัดงานตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ สำหรับเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ สาม ล้านเหรียญนะครับ ปัจจุบันมีราคาตามคู่มือสำหรับเหรียญสวยๆ เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่เหรียญละ เจ็ดสิบ บาทนะครับ และมีราคาซื้อขายสำหรับเหรียญที่ผ่านใช้ตามเว็บตามเพจอยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่สองนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกครบ หนึ่งร้อย ปีศิริราชแพทยากรนะครับ ซึ่งครบ หนึ่งร้อย ปีเมื่อวันที่ ห้า กันยายน ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ สำหรับจำนวนการผลิตของเหรียญจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามพันหกร้อย เหรียญนะครับ และมีราคาตามคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ และมีราคาเฉพาะกลุ่มสำหรับเหรียญที่ผ่านใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ และมาถึงอันดับที่หนึ่งของเหรียญสองบาทที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญไหนไม่ได้นะครับ นอกจากเหรียญ ที่ระลึกวาระที่สิบหกครบหนึ่งร้อยปีกรมบัญชีกลางนะครับ ซึ่งครบหนึ่งร้อยปีเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมปีพศ สองพั ห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ เป็นเหรียญสองบาทที่มีกระแสที่ดีตลอดมานะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่ง ล้านเหรียญนะครับ ทำให้มีราคาตามคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ราคาของเหรียญที่มีราคาสูงขึ้นอยู่กับความนิยมของเหรียญและก็ปัจจัยหลายๆอย่าง ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามผมนะครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพที่แข็งแรงทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ